สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้พี่รัฐจะมารีวิว iPhone 15 Plus นะครับผม นี่เพิ่งถอยเอามาใหม่ๆเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือแกะกล่องอยู่แล้วนะครับ แกะกล่องเพื่อสำรวจตั้งแต่ตอนมานะครับผมอันนี้จะเลือกเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวมันจะออกเป็นสีเขียวพาสเทลนะครับรุ่น 15 Plus หน้าจอมันจะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอา 15 เฉยๆหน้าจอมันจะเล็กนะครับผมพี่ก็เลยเอาเป็น 15 Plus สีสันเป็นไงบ้างครับผม ภายในกล่องนะครับผมก็จะมีอันนี้ให้นะครับ เขาก็จะมีอันนี้มาให้อย่างเดียวนะครับก็คือสายชาร์จนะครับสายชาร์จรุ่นปัจจุบันจะเป็นสายชาร์จแบบ Type C ทั้งสองหัวนะครับผมนี่ เพื่อนเห็นไหมครับ Type C ทั้งสองหัวนะครับเราไปสามารถหาซื้อได้นะครับข้างนอกก็ได้แล้วพี่ก็ซื้ออันนี้มาด้วย อะแดปเตอร์ของแท้นะครับของ iPhone ราคา640 บาทนะครับ พี่ซื้อที่บูธของ Banana นะครับผมใช้บัตร กรุงศรี First Choice นะครับในการรูดซื้อนะครับก็จะได้ส่วนลดนะครับแล้วก็ใช้เป็นโปรโมชั่นเปลี่ยนค่ายนะครับผมเบอร์เดิมของ AIS นะครับเปลี่ยนเป็น True นะครับผมก็จะได้ส่วนลดนะครับ นี่จากราคานี้ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ ราคารวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 36,000 บาทนะครับผมรวมอะแดปเตอร์ด้วย ผ่อน 0% 15 เดือนนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ลองไปดูที่ Banana ได้นะครับผม เหตุและผลที่พี่เลือก iPhone 15 Plus นะครับเพราะว่าเรามาลองมาไล่ดูกันนะครับว่า แต่ละรุ่นมันราคาแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผม iPhone 15 นะครับจะอยู่ที่เริ่มต้นนะครับผมจะอยู่ที่ 32,900 บาทนะครับ ส่วน iPhone 15 Plus จะอยู่ที่ 37,900 บาทก็คือรุ่นพี่ แล้วก็ iPhone Pro นะครับจะอยู่ที่ 41,900 บาทนะครับ แล้วก็ iPhone สุดท้ายก็คือ iPhone Pro Max นะครับจะอยู่ที่ 48,900 บาทนะครับอันนี้คือสตาร์ทเริ่มต้นนะครับคือ128 จิกแต่ส่วนใครจะเพิ่มจิกอย่างนี้ก็ราคาก็จะเพิ่มโดดขึ้นไปอีกนะครับผม สำหรับใครที่สะดวกที่จะใช้งานตามไหนก็ลองเช็คราคาแล้วก็ วิธีการใช้งานของแต่ละคนนะครับว่าเอาไปใช้ด้านไหนนะครับสำหรับพี่พี่ก็จะเอาไว้แค่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ทำ YouTube ทำ vlog ถ่าย vlog เฉยๆนะครับก็จะเน้นสีนะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับที่กว้างคือเวลาเราตัดต่อพี่จะตัดต่อใน มือถือนะครับผมก็จะทำให้เรา ตัดต่อง่ายขึ้นสบายลูกตานะครับผมว่าเครื่องเก่ามัน iPhone 11 นะครับผมคือมันตัดต่อลำบากแล้วก็หน้าจอมันเล็กและที่สำคัญตอนนี้ iPhone 11 ของพี่นะครับมีปัญหาเรื่องแบตนะครับแบตมันเสื่อมแล้วก็คือถ้าเกิดเราไม่ขายตอนนี้ก็คือเดือนหน้าก็คือเขาไม่รับซื้อแล้วนะครับเพราะว่า iPhone ของพี่เหลือ 10 เหลือประมาณ 81% นะครับผมถ้าต่ำกว่านี้ก็คือเขาไม่รับซื้ออยู่แล้ว 81 เขาก็ไม่รับซื้อนะครับ ก็คือแนะนำว่าใครที่ซื้อ 11 อยู่ในมือนะครับผมแล้วต้องการจะเปลี่ยนเครื่องหรือแบตเสื่อมนะครับแนะนำให้รีบขายนะครับผมหรือเปลี่ยนแลกเทิร์นอะไรก็ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียราคาของนะครับเพราะเมื่องั้นมันเสียดายของนะครับผมเมื่อเราไปเปลี่ยนแบตก็ 4,500 แล้วนะครับผม นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่ครับ สีพาสเทลนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน3สี4สีนะครับมี สีดำมีสีฟ้ามีสีเหลืองมีสีเขียวนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ